สวัสดีครับ วันนี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมานะครับ แล้วก็เห็นมะพร้าวลูกหนึ่งซึ่งออกแบบ packaging ที่ดูแปลกตาดีนะครับ ซึ่งก็เป็น Product of Vietnam นะครับ เป็น Young Coconut Product of Vietnam นะครับ เขาก็ออกแบบหน้าตาเก๋ไก๋ดีนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับก็จะมีก้านพลาสติกสำหรับที่จะเสียบหลอดเข้าไปนะครับ ก็ทำดีออกแบบดีนะครับ ดูสวยงามนะครับ ดูน่าใช้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ สาม เหรียญสิงคโปร์ก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก บาทนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาดูนะครับ ลองชิมดูว่ารสชาติของเขาเป็นยังไงนะครับ สู้มะพร้าวไทยได้หรือไม่ ส่วนตรงนี้นะครับวิธีการของเขาก็คือ step แรกนะครับ first step ก็คือ turn right แล้วก็ second step ก็คือ press กดลงไปนะครับ step แรกก็คือหมุนขวา step ที่ สอง ก็กดลงไป step ที่ สาม ก็ peel out นะครับ peel sticker out ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาหลอดเสียบเข้าไปเพื่อที่จะดูดน้ำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ก็เพิ่งทดลองครั้งแรกเหมือนกันนะครับสำหรับ product ของเวียดนามอันนี้นะครับ เอ๊ะ กดมันยังไงนะ โอ้ โอ้โห เฮ้ย มันยังไงวะเนี่ย อ๋อ ต้อง turn ก่อนเนี่ย หมุนก่อน แล้วก็ โอเค แล้วก็กดลงไป อ๋อ ก็คือหมุนให้ให้ลงล็อกแล้วก็กดลงไปนะครับ เมื่อกดลงไปแล้วก็ peel out นะครับ ลอกสติกเกอร์นี่ออก โอเค เมื่อลอกสติกเกอร์นี้ออกแล้วก็จัดการเอาหลอดนะครับ เสียบเข้าไป ตรงนี้ โอ้โห มันไม่ทะลุอาจจะจะเสียบยังไงเนี่ยกำละสิ เสียบไม่เข้า ปรากฏว่าเสียบไม่เข้าครับท่านผู้ชม อ่าโอเค เห็นน้ำทะลักออกมาแล้ว ยังไง เมื่อกี้น้ำมันออกมาแล้วนี่นะ สรุปว่าไอ้ตรงนี้นะครับหมุนแล้ว แล้วก็กดลงไปแล้วก็เจาะ ไม่ตรงตำแหน่งนะครับไม่ตรงตำแหน่ง มันมาโดนเอาตรง ขอบขอบตรงที่แข็งๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องถอด สรุปแล้ว ดูดีนะครับแต่ว่าได้บ้างดูเหมือนจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับไม่ตรงตำแหน่ง สุดท้ายผมต้องมาขยับหาตำแหน่งนะครับด้วยถอด ถอดแคปออกแล้วก็ขยับหาตำแหน่งแล้วก็ใช้หลอดทิ่มไปตรงนี้นะครับ อันนี้ ก็คือตรงนี้เหมือนกับทำมาแล้วแบบ นะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเดี๋ยวลองชิมน้ำดู ปรากฏว่า อืม เปรียบเทียบไม่ได้นะครับกับน้ำมะพร้าวของไทย น้ำมะพร้าวของไทยจะหวานหอมชื่นใจแต่นี่มัน มันมัน มัน บอกไม่ถูกมัน มันหวานทำแม่งทำแม่งยังไงก็ไม่รู้ละหวานเหมือนกันนะครับหวานแต่ไม่หอมแล้วก็ ให้ความรู้สึกว่ามัน มันเหมือนน้ำไม่เหมือนน้ำมะพร้าวธรรมชาติที่เราคุ้นเคยนะครับที่บ้านเรามะพร้าวน้ำหอม มันให้ความรู้สึกว่าหวานเหมือนกับอะไรเหมือนกับ เอา เอาน้ำมาใส่น้ำตาลปรุงแต่งอะไรประมาณนี้นะฮะมันหวานคนละแบบนะฮะ ของบ้านเราจะหวานหอมตามธรรมชาตินะครับหวานแล้วก็ถ้าแช่เย็นแล้วก็จะ smooth นะครับชื่นใจ แต่นี่เหมือนกับเรากิน อ่า อ่าเหมือนกับกินเครื่องดื่มกระป๋องนะครับหวานแบบเครื่องดื่มกระป๋องที่เขาเอาน้ำตาลมาผสม กับ น้ำหรือว่าผสมกับกลิ่นอะไรประมาณนี้นะฮะก็ สรุปว่านะ ยังห่างชั้นกับมะพร้าวไทยนะครับ ส่วนเนื้อในตรงนี้นะครับปรากฏว่ากะลาแข็งโป๊กเลยนะครับ ใช้มีดผ่าไม่ออกก็ต้องใช้วิธีการทุบนะครับเมื่อผ่าออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่า มะพร้าวเนื้อหนามากนะครับก็คือเป็นมะพร้าวที่ ค่อนข้างจะ ไม่ยังแล้วนะครับก็คือ ออกจะแก่แล้วนะครับกะลาสีเข้มแล้วก็เนื้อหนามากนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะกินเนื้อแบบวุ้นๆนะครับ ดูแล้วต้องดูให้ดีนะครับอันนี้ต้องบอกว่า น่าผิดหวังเลยนะครับ คือคือลอง จุดที่จะพอพอที่จะสังเกตได้ก็คือให้ดูใยมันเนี่ยนะฮะใยมะพร้าวเนี่ย ใยมันแข็งๆอย่างเงี้ยนะครับเหนียวๆอย่างเงี้ยก็คือมะพร้าวจะแก่ละ ถ้ามะพร้าวอ่อนใยมันจะ ไม่เป็นลักษณะนี้นะครับ เปลือกไม่จะเป็นไม่เป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคครับก็สรุปสั้นๆง่ายๆว่า ยังห่างชั้นกับมะพร้าวไทยนะครับ รสชาติของน้ำกลิ่น นะครับ ความหวาน ความเนียนของความหวานแล้วก็กลิ่นนะครับ สู้ไทยไม่ได้ห่างชั้นเลย ต้องบอกห่างชั้นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ